สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
จานแนะแน
แอล
วพอดแคส
เย
เยี่ยมเอ่
ต์เย
ตอน้นี้นะคะเรามี
อ
podcast เป็นของตัวเองแล้ว
อยู่ดีก็มี
ใช่
ใช่ อุ้ยดีเหมือนกันนะคะ อุปกรณ์เราพร้อม
จริง
ใช่
วันนี้เราจะมาชวนคุยกันว่าอาชีพอาจารย์นะคะ
อ่า
เราต้องดูแลตัวเองไหม
ต้องดู
เพราะอะไร
แน่นอนเพราะว่าเราขายหน้าตาเนาะ
นี่เคยป่วยไม่เดี๋ยวก่อนนี่อันนี้พูดเรื่องจริงก่อนเราเคยป่วย เพราะว่าแบบทำงานเยอะอะไรอย่างงี้
อ๋ออะถ้านอกเหนือจากเรื่องสุขภาพก็ต้องบอกว่าอาจารย์อะ
อืม
บุคลิกภาพอืม
บุคลิกภาพหน้าตาคือสื่อการสอนอย่างหนึ่ง
ใช่
ถูกไหม
เด็กจะตั้งใจเรียนจะตั้งใจฟังก็อยู่ที่หน้าตาของเรา
แล้ว แล้วเด็กในคลาสตั้งใจเรียนไหม
ไม่
ไม่ตั้งใจ ก็บ่งบอกได้ว่าสื่อการสอนไม่มีประสิทธิภาพ
ว้า ย
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องนี้อย่างที่หลายๆคนอะเคยเห็นแหละกฎ
อ่า
อ่า
อืม
ของเมราเบียนอะไรก็เมราเบียน
อ่าเมราเบียนว่าไว้ว่า
อ่า
เขาว่าไว้ว่า
ว่า
คนเรามักจะตัดสินคนจากบุคลิกภายนอกก่อนถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
เออ
ก่อนที่จะฟังอาจารย์อุ้ยอาจารย์แบงค์อ้าปากพูดเด็กตัดสินไปแล้วว่าคุณแบบเป็นยังไงหรือเราจะพอใจหรือไม่พึงพอใจอ่ะจากการเห็นแค่ก้าวแรกในการเดินเข้าห้อง
อ่า first impression
อ่า
ถูกนะคะเราก็เลยจะมาชวนคุยว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นอาจารย์มหาวิทยาลัยอ่ะทำอะไรกันบ้าง
อืม ทำอะไรหมายถึงว่าเตรียมสอนอ่านหนังสือเรียนจบ
ทำอะไรหมายถึงว่ายังไงคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่นั้นหรอ
ศัลยกรรมอ่ะทำอะไรกันบ้างหรือ
อ๋อ
Oh my god
หัตถกรรมเอ ออาจารย์แบงก์ก่อน
หัตถการหัตถการ
หัตถการหัตถกรรม
หัตถการ
หัตถกรรมดูอย่างนี้เนาะ
หัตหัตถกรรมคือนี่ จักสานหวายอะไรอย่างเงี้ยเออ
จากสารหวายเออแล้วอาจารย์แบงค์ทำไหมในฐานะผู้ชาย
เอ่อ
ไม่ทำจะไปขุดคลิปที่
ดัด
ที่
มาร์กนะ
ฟันอ่ะดัดฟันดัด
อ่ะดัดฟันอ่ะเออดัดฟัน
อ๋ออาจารย์แบงค์ดัดฟัน
ดัดฟันดัดใช่
จริงจริงอ่า
work ไหมการดัดฟัน
work ไหมจริง work นะเพราะแต่ก่อนเนี่ยรู้สึกจะมีมีฟันห่าง
เออ
เอา
อืม
อ่าฟันห่าง
ฟันห่างแล้วมีฟันออกปากไหม
ไม่มีไม่ไม่หนาว
ไม่นะ
ไม่หนาวไม่หนาวขนาดนั้นยังยังฟันไม่ออกปากแต่ว่า
เออ
เออ
ฟันห่างอ่ะก็เลยไป
อ่
เออ
ดัดฟันอ่าดัดฟันมันก็เลยแบบ
า อ่ะให้มันรวมหน่อย
เราก็ดัดฟัน
เนี่ยดัดอยู่
ดัด
อาจารย์น้ำนุ่นก็ดัดฟันแต่แบบดัดเป็นแบบ Invisalign
อ่
แบบใส
แบบใส
า
แบบร่องหน
แบบลงหนอ่ะดัดฟันเพราะฉะนั้นดัดฟันชอบไหม
เออใช่
ชอบเนาะ
ชอบ
ชอบ
ให้ผ่านไหม
ผ่า
ผ่าน
ผ่านคือ
น
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฝากถึงหมอดัดฟันได้ป่ะ
ว่า
เมื่อไหร่ฟันกูจะเข้า สองปีแล้วไม่ได้ดึงกูเข้าเลย
อืม
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่สภาพของฟันเราด้วยไงว่าพื้นฐานเราอ่ะ
ใช่ บางทีมันเป็นงานยาก บางทีมันเป็นโจทย์ยากของหมอของของ
หมอไม่ดึงสักทีเลยเออ
เออบางทีมันเป็นโจทย์ยากของหมอเราต้อง
เออ
เออ
ทำใจอ่ะ
ใช
ฝากไว้ที่หมอด้วยนะ
่
ฝากความหวังไว้ที่หมอเพราะฉะนั้นดัดฟันให้ผ่านไหม
คะ ใช่ค่ะ ผ่า
ผ่านอ่ะดัด
ผ่าน
นอ่า
ฟันสามผ่านถ้าบุคลิกเราไม่ดีจากฟันเราไม่มั่นใจก็ไปดัดซะ
อ่า
จริง
สองโบท็อกฉีดกันไหม
โบท็อกอันนี้นี่นี่ก่อนนี่ก่อน
เดี๋ยวเราเราฉีด
เราฉีดกัน
ไม่ตอนนี้อายุยังอายุไม่เยอะ
ไหม อ๋
อ่าแล้วก็อาจจะ
อ๋อ ยังไม่เคยฉีด
อ
ยังไม่เคยฉีด
อ่ะ
แล้วตอนนั้นฉีดอะไรฉีดอะไร
ที่ไปฉีด
เอ่ออ๋อฉีดผิวฉีดผิวเ
ที่ไปฉีดอ่ะอ๋อฉีดผิว
เออเอาโบท็อกก่อนงั้นงั้นงั้นเดี๋ยวไปวิตามิน
ป็นเป็นเรื่องวิตามินอ่า
อ่า
โบท็อกล่ะอุ้ยอุ้ยฉีดไหม
ฉีด
ให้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 แบบว่าให้เป็นสิ่งที่อาจารย์ต้องทำไหม
ถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้า
โอ้โห
คือถ้าถ้าขอหมอได้ว่าหมอคะไม่ต้องเอาเข็มออก
คือ เออ คือแบบว่าปกติอะ
เอายาใส่อย่างเดียวเลย
ปกติเวลาเราป่วยเราไปหาหมอหรือมี
เออ
check up ร่างกายแบบว่าสองอะไรหกเดือนครั้ง
ค่ะ
เออ
โบท็อกก็ต้องหกเดือนครั้งเหมือนกันค่
อ๋อเหมือน
อ๋อใกล้
ะ
check up
ใกล้เคียงกับการตรวจสุขภาพเลยเหรอ
เหมือนแบบ check up ปากเนี่ยสุขภาพตรวจสุขภาพอย่างเนี้ยต้องไปหาหมอ
อืม
อันเนี้ยหมอไม่
ค่ะ
อ่าแต่นี้
ต้องนัด เดี๋ยวเรานัดหมอเอง
แต่นี้เห็นด้วยนะเขาบอกว่าการการทำโบท็อกซ์เนี่ยมันคือการแบบว่าซื้ออายุซื้อซื้อซื้ออนาคตอะ freeze
freeze freeze
เอ
เอาไว้อะอะไรอย่างเงี้ย
อคือข้อดีของโบท็อกอีกอย่างหนึ่งคือต้องเข้าใจว่าอาจารย์ใช้อารมณ์ในการสอนเยอะ
เออก็จริงนะ
ใช
ทำไมไม่มาเรียน
่ อ๋อ
ทำไมมา
อ่า
แต่หน้าอาจารย์ไม่อาจจะไม่มีอารมณ์เวลาพูดเพราะโบท็อกซ์
สาย เออ เพราะฉะนั้นฉีดแบบพอประมาณให้ยังออกสีหน้าได้เดี๋ยวเด็กจะดูไม่ออกว่าอันไหน
ใช่
โกรธ
อันไหนโกรธอันไหนดีใจ
อย่างเช่นอย่างเช่นอาจารย์อุ้ยอย่างเงี้ยสอน acting ใช่ไหม
เออ
เวลาแบบ acting โกรธ acting แบบมีความสุขอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะ
แยก
เด็กบอกทำไมหนูแยกไม่ออกเลยคะ
หน้าเดียว
หรือเวลาอาจารย์หัวเราะทำไมมันตึงอ่ะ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 
บางที
โกรธแบบ
พูดพูดอยู่แล้วตาแข็งขึ้นมา
เออ
เออ
ต้องฉีดพอประมาณแต่
อ่า
ใช่
โบท็อกเป็นของจำเป็นไหมคะ
จำเป็นค่ะ
จำเป็น
ให้
ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ให้สามผ่านไหมคะ
ผ่
ผ่าน
สาม
าน
ค่ะ
ผ่านนะโบท็
อ่
อ่า
อกไปแล้วนะดัดฟันโบท็อก
า
อ่า
จมูกเห็นอาจารย์อุ้ยก็เพิ่งไปทำจมูกมา
อืม
โอ้
จมูกนี่มันเกี่ยวข้องยังไงกับแบบเป็นอุปกรณ์การสอนคะอาจารย์อุ้ย
จริงๆอะจมูกไม่ได้เป็นอุปกรณ์การสอนแต่มันทำให้เครื่องหน้าของเราอะ
แต่
ครบ
ครบเอ้
โอ้ ย
ย
พูดดี
โฆษณาต้องเข้าแล้วตรงเนี้ย
เออเครื่องหน้าครบแต่อาจารย์
เออก็จริง
เออเออ
แบงค์มีอยู่แล้ว
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
เออ
เออเออแต่คนไม่มีอ่ะเราก็แนะนำนะมันก็ทำให้เครื่องหน้าครบได้
เออ อ่าอ่ะแล้วเราล่ะ
อ่าเราล่ะ
เราก็เห็นด้วยหลายคนแยกไม่ออกว่าเออเห็นอาจารย์น้ำนุ่นกับอาจารย์อุ้ยไปทำจมูกมาหนูลูกอันนี้จมูก
อ่า
international กับจมูกอบตนะคะคำว่าอบตคือทำในไทยกับทำ
ไม่
ใช
เกาหลี
่
ใช่รู้เปล่าว่าที่ทำที่ไหน
ทำที่ไหนคะ
อันนี้เกาหลีใช่ไหมโรงพยาบาลอะไรโรงพยาบาลอะไร
เกาหลีเออจำลงมาไม่ได้แต่ว่าเอเจนซี่คือ
อยู่แถวแถวไหนอะแถวไหนแถวไหนกัง
กังนำกังนำ
กังนำบอมพาไปเดี๋ยวขึ้น
นาม เออ
ไอจี
เออ
ให้คนที่พาไปคือบอมเออ
อ่ะ ส่วนอาจารย์
อ่า
ติดต่อบอม
อุ้ยเนี่ยทำที่ไหนนะย่านไหนนะ
ทำย่านบางขุนเทียนชายทะเล
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของวัสดุจะไม่เหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะอาจารย์ของเราอ่ะใช้ซี่โครงกระดูกบริจาค
ใช้อะไร
เออ
เออก็จะเพิ่มอีกประมาณแบบล้านวอนก็ไม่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 
อ่
เออ
กี่บาทนะ
าอย่างของอาจารย์อุ้ย
อันนี้แบบว่าวัฒวัสดุตาม
เออ
ทำธรรมชาติ
ชุมชนเออ
โอ้
ธรรมชาติเลย
แล้วแล้วของอาจารย์อุ้ยใช้อะไรทำคะ
ธรรมชาติ
กระดองปู ที่ที่อยู่แถวแถวบางขุนเทียนชายทะเลเหลาหมอเอาเอากระดองปูมาเหลาเลยเห็นไหมว่ากระดองปูมันจะมีส่วนที่มันแบบ
เออ มันเป็นไอ้นี่วัสดุจากชุมชน
แหลมขึ้นมาด้วยออกไหม
อ๋อเหรอ
เออเป็น local เออ
ใช่ เป็น local โอท็อป
เออ
ก็คือเป็นวัสดุจากชุมชนโล่
ใช
โลโก้โอท็อปแต่
ใช่
ใช่
มันทดแทนกันได้เนาะ
ใช่มันเป็นธรรมชาติเหมือนกันหน้าเราก็ธรรมชาติไง
ได้ จริง
เอ
เออ
เงิน
อ
นอกจากนั้น
กันได้เขาเรียกว่ารัดเลยนะรัดเลยนะ
เอารัดแกนรัด
รัดแก
รัดแกนเออ
แกนเออ
รัดไปรัดมาร้องอู้อู้อู้เป็นเสียงปูร้องปูยังไม่ตาย
ไม่ทุกวันนี้ไม่ได้เดินไปอย่างนี้นะเดินอย่างนี้
ทุกวันนี้อาจารย์อุ้ยไม่ได้เดินตรงเหรอ
เดินไปทางข้าง
เพราะว่าเอากระดอง
ตลกมาก
แล้วก็
ปูมาทำเธอ
เออ
ว่าไม่ได้กระบองกระดูก
จริง
กระดองปู
กระดองปู
กระดองกระบองกระบองปู
กระดองปูก็ได้มาเหมือนกันนะเออ
กระดองปู
กระกระอ่าแต่เด็กจะเข้าใจว่าอาจจะรู้ว่ามันจะกระดองปูจริง
ใช่ แต่ว่าเวลาเวลาส่องไฟสมมตินะอย่างเงี้ยอยู่หน้าไฟอ่ะบางทีอ่ะ
เออ
สันสันจมูกอ่ะ
ใส่มันจะใสมันจะใส
มันจะเป็นสีส้ม
เออ
เพราะว่าอะไร
กระดองปูสุกแล้ว
กระดองปูสุกแล้ว กระดองปูเป็นสีส้มไงเวลาเอาไปนึ่งอะเนาะเออ อ่ะ
เนาะก็ของอาจารย์อุ้ยอ่ะทำที่ไทยอาจารย์
อืม
อ่า
น้ำนุ่นทำที่เกาหลีแต่จมูกอาจารย์แบงค์เป็นคนกลางหลังจากที่เห็นว่าเราทำมาแล้วเป็นไงให้ผ่านไหมคะ
อ่ะ ผ่านผ่าน
เอาผ่าน
อ่ะของอาจารย์น้ำนุ่นให้ผ่านแบบไหนสวยผ่านนะ
สวยเลยสวย
สวยแล้ว
ของอาจารย์อุ้ยเราผ่านยังไงผ่านไป
ผ่าน
ผ่านไป
หัวหิน
ไปก่อนผ่านไปก่อน
เลย
หมายถึงว่าผ่านไปก่อนเนาะจากไหนนะ
ผ่านไปก่อน
เออ
มาคน
บางขุนเทียน
บางขุนเทียนชายทะเล
เทียน
ก็ผ่าน
เออ
สนับสนุนค่ะ
ผ่านไปเที่ยวอ่านู่นก่อนเลยหัวหงหัวหิน
สมุทรสาครผ่านผ่านบางขุนเทียนชายทะเลไปเที่ยวสมุทรสาครเลยจ้า
สามารถเลยเลยไปได้เออ
เออ
ไม่แต่ว่าให้ผ่านเพราะว่า
แต่เราให้ผ่าน
ผ่าน
คิดรู้เออรู้สึกว่าน่าจะทำมาตั้งนานแล้วอ่
อ๋
อ๋อ
า
อเพราะว่าทำแล้วมันเครื่องหน้าชัดแล้วมันแต่ง
ครบ
เออครบครบ
หน้าน้อยลง
จริงเออ
เนาะอ่ะอันนี้คืออันที่สาม
อืม
อ่ะ
อ่ะ
ต่อมาคือการลดน้ำหนักหรือว่าการดูแลรูปร่าง
อืม
ช่วยในการสอนไหมสำหรับเราเรารู้สึกว่าช่วยมันทำให้เราเคลื่อนไหว
อืม
body ร่างกายได้ง่าย
อ่าก็จริงนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เออ
เคยอ้วนแล้วก็มาผอมแล้วก็อ้วนอีกแล้วก็อ้วนนะ
แล้วตอนเนี้ย ดูจากจอก็จริง
เออก็อ้วนนะไม่เคยเคยเป็นคนอ้วนมาก่อนแล้วก็ไปลดน้ำหนักที่แบบเข้าคอร์ส
เออ งั้นอย่างั้นอย่างเงี้ยอย่าเรียกว่าใช้ว่าเคยเป็นคนอ้วนเป็นอยู่
อ๋อแล้วแล้วก็อ้วนกลับมาแต่ไม่ได้เท่าเดิมไงเออ
อ๋อ
ถามว่าช่วยไหมก็ช่วยมันก็จะแบบรู้สึกกระฉับกระเฉงมากขึ้น
เออ ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือเวลาแต่งตัวที่จะมาสอนน่ะ
อืม
มันก็ใส่เสื้อผ้าได้เยอะขึ้นมันก็ทำให้
ใช่
อืม
บุคลิกภาพเราอ่ะดีขึ้นเออ
ถูกอันอันเนี้ยขอรีรีวิวด้วยเหมือนกัน
ก็จริงก็จริงอ่ะ อืม
เราอะไปดูดไขมันที่ขาเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะอย่างเราอะอย่างอย่างอย่างอาจารย์น้ำนุ่นเองอะเป็นคนมีปัญหาเอวยี่สิบห้าสะโพกสี่สิบ
เออ เออ เออมันไม่มัน
แล้วเรา คือมันใส่กางเกงไม่ได้ไม่สมส่วนคือสมัยก่อนอะใส่กางเกงอะเอวเอวเหลืออย่างเงี้ยเอว
ไม่สมส่วนเออ อ่า
อืม
เหลือเพราะว่า
อ่า
อ๋อ
มันติดสะโพก
อ่า
เข้าใจเข้าใจ
เราก็เลยใช้วิธีการไปปรึกษาหมอตอนแรกหมอบอกว่าใช้เครื่องแบบว่าสกัดเย็นอะเหมือนแบบจี้อะอาจจะพอแต่พอหมอเห็นขาแล้วหมอแบบร้องอุ๊ยอะ
ครึ่งครึ่งอะเหรอ หมอหมอนี่เป็นชนเผ่าหรือเปล่า
อุ๊ยอะ คุณหมอก็
หมอเป็นมนุษย์ถ้ำเหรอคะ
หมออุทานแรงมาก
คุณหมอคุณหมอแขกอันนี้เราไปทำที่เอเปก
เออ อ่
หมอเป็นแข
เออ
า
กหรือชื่อแขก
คุณหมอชื่อแขกคุณหมอ
อ๋อนึกว่า
อ๋อหมอแขก
บอกว่า
มาจากอินเตอร์เดีย
ไม่ไหวคุณหมอชื่อแขกคุณหมอบอกไม่
เออ
อ๋อ
ไหวจริงๆ
อ่า
เออยอมแต่หมอบอกทำเถอะ
สภาพ สภาพดูแล้วอะควรจะดูดไขมันออกแล้วเราดูดไขมันออกจริงๆ
เออ
เออแบบวางยาสลบ
พักพักฟื้นนานไหมอันนี้
อาทิตย์เดียวไปวิ่งเลยแต่อันนี้แล้วแต่การพักฟื้นของแต่ละคนนะ
แล้วแต่
อืม
แล้วแต่คน
คนแล้วแต่คนจริงๆเขาก็ไม่ให้วิ่งหรอกนี่เราก็ฝืนชะตากรรมอยู่เหมือนกัน
เออ เราก็เหมือนจะตามแต่ข้อดีเลยอะคือหนึ่งแต่งตัวง่ายเหมือนอาจารย์อุ้ยบอก
เออ
ใช่
บุคลิกเราดีขึ้นตรงที่ว่าเราไม่ต้องใส่กางเกงแบบย้วยๆอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่แล้วไม่ต้องใส่กระโปรงปกตินะจะใส่
กระโปรง
เออ
กระโปรงที่แบบว่าพรางขา
แล้วเวลาสอน
อ๋อทุกทุกวันนี้ไม่เห็นใส่กระโปรงแล้ว
เออเราใส่กางเกงแล้วมันแบบสวยอะ
อ่
เออเออ
เพราะฉะนั้นอะพอพอเราไปดูดไขมันที่ขามาแล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้เราคล่องตัวขึ้น
า อืม
อ่า
แต่ง ตัวสวยขึ้นก็เป็นบุคลิกภาพที่ดีในการสอน
อืม จริง
มั่นใจขึ้นอ่ะ
ใช่อย่างอาจารย์อุ้ยอะ
อ่า
อ่ะ
ตอนช่วงที่ผอมมันก็รู้สึกมั่นใจใช่ปะ
ใช่ตอนนี้ก็มั่นใจอ้วนก็มั่นใจ
น้ำหนัก
เออ ขอให้เรามั่นใจนะทุก
ใช
เออ
คนเราไม่ได้บ่อกว่าแบบ
แต่แต่มันรู้สึกว่าแต่งตัวง่ายขึ้นใส่เสื้อผ้าหาเสื้อผ้าใส่ง่าย
ต้องหยุดติด
อืม
ขึ้น
ใช่
แต่น้ำหนักของเจะด้วยเนี่ยเหมือนหุ้นมีขึ้นมีลง ช่วงเนี้ยเขาเรียกว่าตลาดกระทิง พุ่ง มันดีตลาดหมีกับตลาดกระทิงใช่ไหม
อ๋อนี่มัน
อันนี้คือตลาดกระทิง
ให้ นี่ให้ความรู้นะ
ตลาดกระทิงก็คือ
กระตะกระตะ
หุ้นขึ้นทะยานเลย
อีดอกกูอยากให้มันตก
ช่วงนี้ช่วงนี้ รีบเข้าซื้อเพราะว่า
ช้อนต้องช้อนเลยนะ
ช้อน <laughs> รีบช้อนเพราะว่าเป็นตลาดกระทิง
อาจารย์แบงค์เคยมีปัญหาเรื่องอ้วนไหม
โอเค ไม่มีเลยปกติคือผอมเป็นคน
แต่
เมื่อก่อนผอมกว่านี้
ผอม ใช
แต่อาจา
อีก
่
รย์แบงค์ก็เพิ่มน้ำหนักมาทำให้แต่งตัวแล้วเต็มมากขึ้น
พยายามอืม
เออ
เพราะตอนผอมก็ดูแบบสภาพแบบ
อ่า ใช่
ติดยาเหมือนกัน
ดูพักผ่อนน้อย
ดูพักผ่อนน้อย
ดูแบบเออ
เออดูแบบเอ๊ะ ก็ก็ไม่มีฟุตบอลให้ดูแล้วนะทำไมดูเหมือนคนอดหลับอดนอนเออ
เออทำไมโทรมจังอ๋อเออคือเราต้องแบบออกกำลังกายกินให้
เออ
ใช่
เยอะขึ้นเพื่อแบบเพิ่มน้ำหนักอ่า
เนาะอ่ะอันนี้คือเรื่องของน้ำหนักเรื่องของการดูแลตัวเอง
อ่า
อ่าใช่
สุดท้ายสมมติว่าแบบอ่ะง่ายๆเลยละกันคือสิ่งที่พวกเราและอาจารย์หลายคนก็ทำเหมือนกันแหละคือการทำทรีทเมนต์
อ่า
เออเอาแบบแค่แบบพวกเลเซอร์พวกไปแบบไปฉีดผิวไปอะไรเงี้ยทำกันนะ
ทำ
ฉีดผิวทำ
นี่นี่ไปจนจนจนเพื่อนอ่ะพี่เดียบอกว่าหยุดบ้างเนาะ
ทำบ้าง สั่งห้าม
สั่งห้ามเพราะมีช่วงหนึ่งไปทุกอาทิตย์
ไม่ไปทุกวัน
หรอ
อุ้ยอีบ้าไปทุกวัน
ไม่ไปทุกวันนี่ไปนี่ไปก็มอไซค์ขี่ตามไปไอ้
จะบ้าเหรอ
<laughs>
นี่ไปเอาไปอีกไปอีกใครไปก็ตามไปอยู่นั่นน่ะ
จนจนหมอบอกว่า
ไม่ต้องทำแล้วไปบอกไปบอกหมอ
ไม่ต้องทำแล้วไม่มีจุดให้ฉีดแล
หรอ้
ว่าหมอวันนี้หนูจะฉีดอะไรดีเมื่อวานหนูเพิ่งฉีดคอลลาเจนไปแล้วหมอก็แบบ
ว ไม่
อ๋อ
เออ
เหลืออะไร
รู้แล้วคือแยกไม่ออกเลยว่าอันเนี้ยรูรูเข็มหรือว่ารูขุมขนน่ะ คือมันเยอะพอกันน่ะนึกออกไหม
ใช่เราแต่เราแต่แต่อันที่
ใช่ไหม
work นะสำหรับการทำทรีทเมนต์นะคือหนึ่งอะกดสิวถ้ามีสิวสิ่งที่เราควรทำคือเคลียร์สิวให้ออกให้หมดก่อน
อ่า
นี่ล่าสุดไปซื้อแพ็กเกจกดสิวมา
เออคือเพราะว่า
ครั้งละสองร้อยเองยังไม่ได้ไปเลย
ไปหน่อยไปหน่อย
ไม่ไม่ไม่เข็ดกระดองปูแล้วยังซื้อแพ็กเกจกดสิวสองร้อย
ไปหน่อยอ่ะ สองร้อย
หน้าอาจารย์อุ้ยรวมกันแล้วเนี่ยถูกกว่าค่าหน่วยกิตที่เด็กลงอีกนะคะ
เออก็จริงก็จริงนะเอออ่ะ
เออแต่
ไม่ถูกและดีมันก็มี
เออแ
เอ
เอ
ต่เราจะบอกนะ
อ
อ
ถ้าเป็นสิวว่าเคลียร์ก่อนแล้วก็ฉีดดีวิตามินอ่ะก็มีบ้างอะไรเงี้ย
เออ
อืม
แต่ถ้าจะบริจาคเลือดอ่ะช่วงนั้นต้องพัก
อ่
นี่
อาจารย์แบงค์ทำอะไรมาบ้างอ่านไหนทำอะไรมา
า
นี่
วิตามินวิตามินส่วนใหญ่ใช่
ดิบวิตามิน
วิตามินนี่ยังไงต้องเล่าที่มาก่อน
วิตามินวิตามินเพื่อนด้วย
อาจารย์อุ้ยวิตามินเหลือ
ใช่ไม่จะบอกว่าเป็นคนที่ฉีดวิตามินยากเพราะเป็นคน
อ๋อ
อ๋อ
เส้นเล็ก
มันมีแคมเปญนี้ไงเพื่อนเพื่อนซื้อเราใช้
เออ
เอ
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 อ
อ
อ
แล้วมันไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเคยเจาะแล้วมันไม่เจอแล้วก็คือ
เออ
อ๋อ
รอบนั้นก็คือเสียฟรีเสียฟรีไปรอบหลายรอบก็เลยบอกว่าแบงค์ไปช่วยใช้หน่อย
ค่ะ ว วันนั้นอาจารย์แบงค์ก็จะกลับบ้านแล้วนะแต่พอรู้ว่ามีวิตามินฟรีทำงาน
ใช่
ก็หยิบกระเป๋าเลย
นี่เลย
เหยียบคันเร่งเลย
เหยียบคันแรกไปถึงก่อนคนแรกเลย
คันเร่ง
จอดหน้าร้านเลย
จอดหน้าร้านก่อนใคร
<laughs> เออ
เร่งความเร็วจนโหนกสั่น
แล้วพอไปถึงปุ๊บนี่
เออ
เข็มนี่เข้าแล้วนะ ยื่นเข็มไม่เข้าเลยนะ
ยื่นแขนรอ
ก่อนเจ้าของไปถึงอีกนะคะก็อ่ะดริปวิตามินก็
อ่า อ่
อ่า
ช่วยได้แล้วก็อย่างของน้ำนุ่นก็มีเลเซอร์บ้าง
า อ่า
อ่านี่ก็เลเซอร์บ้าง
แต่หลัง หลังๆเราไม่ค่อย ไอ พี แอล เพราะ ไอ พี แอล อ่ะหน้ามันจะแห้ง
อืม
เราใช้วิธีการแบบครอบแสงก็ช่วยได้ที่เขาจะมีเหมือนครอบแสงอ่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่นี่มาเลเซอร์เพราะว่าไปตากแดดมาแล้วมันขึ้นเป็นแบบฝ้า
นี่ไง ฝ้า
ก็เลยต้องเลเซอร์หน่อยแต่ปกติจะไม่เลเซอร์เหมือนกันใช่
เพราะกลัวหน้าแห้งหรือบางทีเราใช้ฉีดเลยเนี่ยเหมือนเหมือนที่อุ้ยบอกอ่ะคือ
อืม
มีเลสมา
ฉีดคอลลาเจนฉีดเมลาสมาแล้วก็ทาครีม
อืม
เออ
คือเอาจริงๆการดูแลของเราอ่ะมันก็ช่วยทำให้แบบเรามีความมั่นใจมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นน่ะสำหรับใครไม่ต้องเป็นอาจารย์เนาะเด็กๆที่ดูอ่ะ
อืม อืม
ใช่
ก็ไปตามวัย
ใช
สุด่ท้ายอ่ะความสวยไม่สวยนะ beauty อ่ะมันอยู่ที่
อืม อืม
confidence เราใช้คำนี้
ใช่ความ
แต่จะบอ
ดีกว่า
มั่นใจ
กว่าอาจารย์เริ่มฉีดโบท็อกซ์ตอนเมื่อสี่ปีที่แล้วเองนะ
อุ๊ยก็น้อยนะแบบหมายถึงว่าฉีดตอนแก่ละ
น้อยน้อยช้าช้าช้าใช่
เออ ของแบงก์ก็ต้องใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่ะใกล้แล้ว
เพราะว่าตาก็ตกปากก็คว่ำอยู่นะที่เราที่เราไม่ฉีดเรามั่นมั่นมั่นไปไปหรือเปล่า
ไม่นี่คือไม่ไม่ค่อยได้แบบแสดงสีหน้าไงเ
อ๋อ
อ๋อ
ออเป็นคนหน้านิ่งๆหน้าหน้านิ่งๆก็เลยแบบ
เออ
อ๋อ
เอออาจจะอีก
ดี
ไหนยิ้มนิด
สักนิดนึงก็ได้
ไปดึงดึงหน้าเออ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยหน่อยเพราะตอนนี้ปากคว่ำเนี่ย
เออ
เอาหน่อย
ที่เห็นปากคว่ำนี่ไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่ได้หงุดหงิดอะไรนะ
ไม่ได้โกรธ
หน้าเหี่ยว
หน้าเหี่ยว
เป็นหน้าหน้ากูเป็นอย่างนี้ค่ะ
หน้าหน้าไหลตามแรงโน้มถ่วงของโลกแค่นั้นเองแต่สุดท้ายเราส่งเสริมให้ทุกคนมีความมั่นใจนะคือคลิปนี้ไม่ได้มาบอกว่าต้องทำศัลยกรรม
เนี่ยน้ำถั่ว เออ ใช่
เออ
นี่ไม่ได้บอกเลยว่าคลินิกไหนนะ
ต้องไปคลินิก ไม่ได้บอกแต่แปะไว้ให้
ถ้าบอกถ้าบอกเนี่ยก็ค่อยอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ไม่ต้องบอกว่าห้ามเอาไปใช้เป็นการโปรโมทนะเพราะว่าแย่เลยถ้าเอาไปใช้
แย่เลยแต่ว่าที่ที่เราไปแล้วอาจารย์แบงค์กระทืบรถไปเนี่ยคือที่อะตอมคลินิก
เอ
อ่
นะคะก็ขอบ
อ
า
คุณที่เขาดูแลเราดี
ใช
ใช่
่
คือแต่ละที่อ่ะเราเราไม่ได้มีแบบสปอนไงเพราะฉะนั้นเราพูดแยกแต่ละที่ได้จมูกของเราก็แบบ
แต่กระดองปูนี่สปอนนะสปอนโดยเทศบาล
ขำจนตกเก้าอี้มีอยู่จริง
แล้วคำถามคือ ไปทำที่บางขุนเทียนชายทะเลคือเรื่องจริง
ทุกคนอาจารย์อุ้ยไปทำที่บางขุนเทียนชัยเลยจริงๆและอาจารย์น้ำนุ่นไปเกาหลีจริงๆ
จริงๆใช
ใช่ไม่ใช่เรื่องจอจีน
เอ่ อ
ใช่
ที่เล่ามาเรื่องจริง
ที่เล่าเรื่องจริงหมด
เวลาไปทำเนี่ย
กระดองกระดองปูก็เรื่องจริง
พัดเช่าทีนึงเนี่ยตกไปที่ทะเลเลยนะเพราะมันริมทะเลเลยไง
หรอ โอ้ยตายแล้ว
ตายละ
ถือว่าเป็นคลินิกที่แบบบรรยากาศดี
ใช่เป็นคลินิกแบบ
เออ
อ่
ใช
ธรรมชาตินอก่จากหน้าเนี่ยหมอจะต้องใช้เวลาทำหนึ่งชาติแล้วก็
า
ใช่
ธรรมชาติจริงๆเพราะเป็นกระดองปูที่อยู่ใน ซิลิโคนของอาจารย์อุ้ย
ใช่
ใช่
นะคะก็วันนี้มาแชร์กันเนาะสุดท้ายแล้วเนี่ยสาระที่เราอยากจะบอกก็คือคนเราอะ
มีกฎเมลาเบียนเกิดขึ้นอยากรู้ทฤษฎีที่มาของกฎเมลาเบียนก็คือไป search
ไปอ่านหนังสือเรื่อง
Search
เสร็จ
อะไรนะ
Google
แต่อีที่เหลือทั้งหมดอ่ะคือ
เออ
ไม่มีสาระ
ก็ไปอ่านหนังสือได้เราชอบนะจิตวิทยาสาย
เออ
dark อันนี้อัน
อ่า
เออ
นี้หนังสือไม่ได้ขายแต่ว่ามันก็มันก็เล่าเรื่องสิ่งที่สิ่งที่คนอยากจะได้รับการยอมรับในการนำ
อ่า
อ่า
เสนอการเข้าสังคม
อืม
ซึ่งมันก็มีกฎเมราเบียนเนี่ยอยู่ในหนังสือด้วย
เป็น ใช่แล้วสุดท้ายแล้วนะคะไม่ว่าคนจะตัด
ใช่ ติดต่อโฆษณาเหรอนึกว่าสุดท้ายแล้วติดต่อโฆษณาได้ที่นี่ได้เลยค่ะเออ
มาติด เอาข้างล่างค่ะติดต่อโฆษณาก็ได้แต่แค่อยากจะบอกว่าความสวยความความ ความความดูดีอ่ะ
อ่า
มันมาจากความมั่นใจ
อืม
ทำอะไรแล้วมั่นใจไม่เดือดร้อนคนอื่นทำไปเถอะค่ะเงินเรา
อืม ค่ะ
ใช่
หรือเราจะฝากเอาไว้ว่าลงทุนไว้กับความสวย
ดีกว่าลงทุนกับหวย
ดีกว่าลงทุนกับหวยเพราะปลายทางคือรว
ปลายทางคือรวย
ยต้องสวยแซ่บเกินใครรอติดตามซิงเกิลนี้ได้เร็วๆนี้กับเพลงมา
เออ
มา
มาโ
โบ
โบ
บ
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ บ๊ายบาย